สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่สนาม ราชมงคลสุวรรณภูมิ สามชุกนะครับ เพื่อมาดูเกมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ระหว่างทีม สุพรรณบุรี FC กับทีมหัวหินซิตี้ในศึก ไทยลีก 3 นะครับ วันนี้ที่สนามราชมงคลสุวรรณภูมินะวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 ตุลาคม ปี 68 นะครับ เตะกันบ่าย 3:30นะครับวันนี้ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปแรกนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ที่ผมจะได้ทำคลิป ในโอกาสต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราจอดรถแล้วนะครับ เราก็เดินเข้ามาที่ สนามราชมงคลนะครับ ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่า เขาขายตั๋วกันตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ จริงๆแล้ว สนามที่ราชมงคลเนี่ยไม่ใช่เป็นสนามเหย้าของ ทีมสุพรรณนะครับ เป็นสนามที่ใช้ชั่วคราวนะครับ เพราะว่าสนามสุพรรณบุรี FC เนี่ย ได้ข่าวว่าทำลู่วิ่งยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็เลยต้องมาใช้ที่สนามแห่งนี้นะครับ วันนี้ครับเราก็มาดูกันมาอยู่กันที่จำหน่ายตั๋วนะครับ ก็ ทีมเหย้า ครับ3ใบครับ ทีมเยือนก็150นะครับ ส่วนทีมเหย้า100 บาทครับ นี่ครับทุกคนเราก็ได้บัตรมาแล้วนะครับ บัตรก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นทางนี้นะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นของทีมเยือนนะครับ และนี่ก็เป็น เสื้อที่ระลึกของทีมสุพรรณบุรีนะครับ นี่ฮะ เป็น นี่ฮะ เนื้อผ้า ก็ใส่สบายนะครับ เป็นเกรดนักเตะเลยนะวันนี้ นี่ มีสองสีนะครับ มีสีส้มกับสีเขียวนะครับ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นมีดดาบนะครับ เขาบอกว่ามีความเป็นมาคือเนี่ยเป็นดาบฟ้าฟื้นเป็นตำนานของสุพรรณบุรีนะครับ ที่จะสามารถเอาชนะหรือฟาดฟันคู่แข่งได้นะครับ เราก็ได้บัตรมาแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมเกมการแข่งขัน เนี่ยครับ ด้านล่างก็จะเป็น มี backdrop นะครับของทีม ชาวบ้านคือสุพรรณบุรี FC นะฮะ นี่ทางขึ้นก็เป็นประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำผู้หญิงนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับทุกคน ก็บรรยากาศวันนี้ก็เหมือนจะมีฝนตกนะฮะ มีเสียงฟ้าร้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะครับ แต่ว่า ข้างบนเลย เนี่ยครับก็บรรยากาศไปข้างบนนะครับ และนี่ก็เป็นแฟนบอลของ ทีม เจ้าบ้านนะครับ ก็คือสุพรรณบุรี FC นะครับด้านฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ <coughs> ทางเนี้ย แล้วก็ฝั่งที่ผมถ่ายไปทางนู้นนะครับ ก็เป็นทีมเยือนนะครับ ก็คือ หัวหินซิตี้นั่นเองนะครับ ครับเสียงสัญญาณนกหวีดเริ่มขึ้นแล้วนะครับ สุพรรณบุรีอยู่ในชุดสีส้มนะครับ แล้วก็บุกจากซ้ายไปขวานะครับ ส่วน หัวหินซิตี้อยู่ในชุดสีกรมท่านะครับ บุกจากขวาไปซ้ายนะครับ หัวหินได้เตะมุมครั้งแรกครับ เล่นสั้นเข้ามาในกรอบเขตโทษสุพรรณบุรีตัดไปได้ ครับตอนนี้ก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกแล้วครับ <coughs> ทั้งสองทีมก็ ไปพักอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ตัวสำรองครับ ผู้เล่นที่ไม่ได้ลงเล่นก็
ครับสำหรับวันนี้นะครับทางสโมสรสุพรรณบุรี
มา
FC และศูนย์ฝึก
เตะบอลวอร์มกันอยู่นะครับ
ฟุตบอล The Wall Soccer Sport Development Center นะครับนำโดยผู้อำนวยการศูนย์ฝึกนะครับโค้ชอิสระศรีทโลเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกครับและคุณมารวยมหาสรานุกูล ผู้จัดการทีมสุพรรณบุรี FC นะครับเป็นตัวแทนในการมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษา 5 ทุนนะครับ
มาชมการแข่งขันในครึ่งเวลาที่2กันต่อนะครับ นี่ก็บรรยากาศในสนามนะครับทุกคนเริ่ม จะมืดแล้วนะครับ อากาศวันนี้ก็เย็นๆนะครับ รู้สึกเย็นๆ แต่ก็มีฝนตกมาบ้างนะครับ ผ่านมาครึ่งหลังได้สักพักนึงนะครับ ทุกคนก็สกอร์ตอนนี้2-1นะครับ สุพรรณบุรีนำอยู่นะฮะแล้วก็มาได้จุดโทษ ลูกนี้ด้วยนะครับ จะทำให้สุพรรณบุรีเป็น3-1ได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับ ได้3-1เลยทุกคน หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาที่2แล้วนะครับ ทำให้สุพรรณบุรี FC นะครับ เปิดบ้านเอาชนะหัวหินซิตี้ไปด้วยสกอร์3-1นะครับทุกคน ก็เก็บ3แต้มได้ในบ้านนะครับที่สนามราชมงคล สุวรรณภูมิสามชุกสุพรรณบุรีนะ
ขอบคุณสปอนเซอร์ที่ให้การสนับสนุนครับ เครื่องดื่มน้ำแร่ตราช้าง วันเดอร์วาย อีซูซุสุพรรณ นิวโซปิ้งย่างเกาหลี เมืองทองออกซิเจน โรบินสันสุพรรณบุรี
ตอนนี้ก็จบแล้วนะทุกคนก็กำลังเดินทางกลับนะฮะ นะครับแฟนบอลวันนี้ก็มากันประมาณ300กว่าคนนะทั้งสองทีมเลยทุกคน เราก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ ก็ ยินดีกับทีมสุพรรณด้วยนะครับ ที่เก็บตามแต้มได้วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีประมาณ6แต้มนะทุกคน ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง เอโอเค ด้วยนะครับ ผม A นะฮะ ก็จะไปทำอะไรที่ไหน ทุกคนอยากให้ผมไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ